ผมเคเบเตอร์จีวีนะครับ วันนี้เรามาเล่น Escape the Darkness นะครับกับซีรีส์เดิมนะครับ Roblox เกมน่าเล่นกด play
ถ้าอยากให้ทำผมทำคืนนี้ก็พิมพ์มาได้นะครับ คิว แอนด์ เอ
อ้าว โอเค มาเลยนะครับ เป็นเกมแนวผีนะครับ เราต้องทำทาสแล้วก็เวลาโดนฆาตกรเราก็ต้องแบบไปช่วยเพื่อนนะครับ เอาจากประตู แต่ถ้าไม่ทันเวลาเพื่อนก็จะตายนะครับ
ผมจะจะให้ประมาณห้าสาม
แล้วถ้าทำทาสสามอันทั้งทั้งที่ได้แล้วอะเราก็จะ
ตรงนี้นี่
หนีเข้ามาในบังเกอร์นี้ได้
สีแล้วก็เป็นสี
มันจะให้เราออกไป
จะประมาณนี้แล้วก็ตกข้างบนเลยครับ วางข้างบนตรงนั้น
อันนี้ผมเตือนก่อนนะครับว่าใครแบบเป็นคนที่ตกใจง่ายนะ หัวหัวหัวใจวายได้ เตือนเลยเพราะว่าหัวใจพวกเวลาผมเล่นอะหัวใจแบบตุบตับตุบตับตุบตับเลยอะ มา นี่ครับ เราต้องหนีฆาตกร
เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็มาเฟอร์นิเจอร์เป็น
แล้วมันสามารถปีนแบบนี้ได้
เอาเป็น light modern light น่าจะราคา
เราก็ต้องหนีฆาตกรแล้วก็
จะเอา golden window ไปด้วย
ทำทาสไปด้วย
เราก็เอานี่นะครับ modern light
ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีกล่องนะ
แล้วก็มาไว้ตรงนี้
เราจะทำการ
มา มาตรงนี้ก็เอาแบบนี้
หืม
ให้มันติดเลย
โอเค objective มาแล้ว
ตรงนี้ก็ใส่ตรงมือแล้วก็วาง
นี่น้ำมัน ต้องเทน้ำมัน ดูเหมือนว่าต้องหยิบน้ำมันแล้วก็ไปเทนะครับ
กดตรงนี้ครับเป็นมาหนึ่งตรงนี้
ไปไปไป
สามตรงนี้หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ตรงนี้
เดี๋ยวเพื่อนช่วยกัน
มันก็ไว้ตกแต่งได้เป็นแค่แบบนี้สี่
เรียบร้อย
เนี่ยเราอีกสองเราต้องติดตรง
เฮ้ย ฆาตกรมัน
โบ
ทำให้เต้นหัวใจมันจะรู้ตำแหน่งนะครับ
ครับนี้ นะครับ
ให้เพื่อนไปเร็ว โอเค
What is to info อ๋อ more info
เฮ้ย เสียงอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้ว
โอ้นี่ ไปเติมน้ำมัน
โอเค มาเช็คผิดพลาดอะไรเดี๋ยวนิดนึงไลฟ์นี้ Right click
อยู่ตรงไหนนี่
right click
ไม่น่าอยู่ตรงนี้
แล้วก็ right click จอยคลิกตรงนี้ได้เลยครับ โอเค เรียบร้อย
โอเคตรงนี้ตรงนี้
ถ้าเราไม่ right click ตรงนี้มันจะ
เอ้า
มันจะติดยังไง ผมไม่รู้ว่ามันติดได้ยังไง อ๋อเพราะว่านี้มันอันเดียวกันมันก็ทิ้งเลย
มันก็เอ้ยมีคนตาย
มันถือว่ามันเดียว
มีคนติดอยู่ในห้องอยู่ไหน
ทีนี้ก็ผมจะ
อยู่ไหนโอ้อยู่นั่น
หน้าต่างไว้แค่นี้
รีบไปช่วยนะ เขาตะบู
ถึงเลยวะ
โอ้
โอเค
มันเดินมาทางนี้แล้วมันเดินมาทางนี้แล้วโอ้ย
ก็ เพราะว่าข้างในจะมีตู้เย็น
ไปไปอยู่ไปแล้วไปแล้วไม่รู้แล้วให้เพื่อนเราก่อน
แล้วก็วางโบล็อกเบิ้ลเอาไว้ก่อน โอเค
ไม่เพื่อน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 
แล้วก็ตกแต่ง
โอ้
ผมไปแล้ว
ไม่รอด
ทีนี้เดี๋ยวผมทำแคชเชียร์แล้วก็
ช่วยด้วยเพื่อน
ไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วค่อยไปตกแต่งข้างนอกกันนะครับ
ไม่ช่วยด้วยเพื่อน ช่วยหน่อยเพื่อน เดี๋ยวคนนะเว้ย
แคชเชียร์ผมทำแนวบาร์แล้วกันครับ
คน เอ้ามีคนตายแล้วไม่นะ
เป็นแนวไว้คลิกที่เคาน์เตอร์
ตอนนี้น่าจะไปไม่ได้รอดนะ
นี้
เพื่อนไปชุบหน่อยเนี่ยโอ้ โอ้ขอบคุณเพื่อน
ที่เอานี้มาด้วยครับ
เออเรียบร้อย ฉันจะตอบแทนบุญคุณนาย
อืม
ลองเดินเลยทำท่าไป
อืม อืมอืมก็ทำอยู่โอ้มันช่วยให้ด้วย ประมาณนี้
ตอนนี้จังหวะนี้ก็ต้องเติมน้ำมันไปก่อน
นี่ นี่คอมพิวเตอร์
โอ้
ก็ทำคอมพิวเตอร์ก่อนครับ
เข้าไปซ่อนก่อนเข้าไปซ่อนก่อน
ไม่รู้ว่ามีแคชเชียร์
โอ้ เพื่อนตกเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อน
ตู้เย็นหรือเปล่าน่าจะไม่มีนะครับ
ไหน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 เพื่อน แสดงว่าฆาตกรก็อยู่แถวๆนั้น
ไม่มีเลยโอเค
เอ้า
โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยว
เพื่อนน่าจะถูก
ผมทำ
เอ่อช่วยไปแล้วนะ
นี่เลยดีกว่าอันเนี้ย
งั้นเราไปเติมน้ำมันดีกว่า
ที่มันเป็น ที่วางของ
ไง เอ้า โหคนตายเยอะมาก
แล้ว
มีคนตายไปก่อน
แล้วที่จริงๆก็น่าจะ มี ตู้เย็นด้วย ก็
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเลย
นี้
เติมมาเติมมา
ก็
เรียบร้อย
อันนี้
ตรงไหนคือตรงไหน
แล้วก็
เฮ้ยเพื่อนหนีเร็ว
นี้ก็ของของคือ
หนีเพื่อนหนี ไปออกไป มันมาแล้วโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยด
โอเค ประมาณนี้แล้วเราก็
ิ เพื่อนโอ้เพื่อนเพื่อนคนเดิม ไปไปไป
อืมจะทำให้ดูนะครับ
ขอเรียกซื้อฉันว่าจอนแล้วกันจอนมาช่วยแล้วจอน
ประมาณนี้
โอ้ผมเหลือหัวใจโอ้โห โอ้ฆาตกรมันมาแล้ว
อืม
โอ้เพื่อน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 ไม่ไม่ไม่ใครจะไปตัวไม่ได้เลย
ประมาณนี้
ไม่
ที่ชั้นชั้นชั้นสองก็ประมาณนี้
หนูไม่รอด
เราก็มาวาง
โอเคถือว่าผมเล่นให้ดูแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถึงผมจะไม่ชนะนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
กัน ก็เป็น